สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวันนี้ผมมีเว็บหาเงินฟรีนะเป็นเว็บไซต์ใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่มีชื่อว่า tazada นะครับเป็นเว็บไซต์ในการหาเงินฟรีนะครับช่วงนี้โปรโมชั่นช่วงนี้วันที่ 7 ถึงวันที่ 11 พฤศจิกายนใครที่สมัครช่วงนี้จะได้รับทุนนะครับในการที่เล่นเว็บนี้ 3,000 บาททุกคนนะคุณได้ยินไม่ผิดนะ 3,000 บาทเนาะคุณจะได้รับเงินไปฟรีๆ 3,000 บาทแค่คุณทำตามที่ผมบอกนะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสมัครวิธีการเล่นแอปนี้แล้วก็วิธีการรับทุนนะครับ ก็ ทำการสมัครได้เลยเนาะหลังจากที่คุณกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็จะมาอยู่ในหน้าตาแบบนี้เลยทุกคนนะก็ให้เรากดลิงก์ที่อยู่ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับก็แล้วก็ให้เรานั้นทำการกดสมัครสมาชิกก่อนนะเพราะว่าคุณยังไม่มีบัญชีของตัวเองนะครับผมจะพาทุกคนไปรับเงิน 3,000 บาทเนาะห้ามพลาดนะทำตามที่ผมบอกนะครับโอเคช่องแรกก็คือให้เรากรอกเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับแล้วก็ช่องที่2ก็คือ ให้เราตั้งรหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบของเรานะครับ ช่องที่3ให้เราตั้งรหัสผ่านในการที่เราจะถอนเงินนั่นเองนะครับอันนี้นะ เช่นรหัสผ่านการถอนเงินแล้วก็รหัสผ่านในการที่เราจะแก้ไขประวัติส่วนตัวของเรานะครับแล้วก็รหัสผ่านที่เราจะใส่อะไรก็ตามเปลี่ยนแปลงข้อมูลส่วนตัวของเราก็คือจะเป็นรหัสผ่านช่องที่3นี้นะครับช่องนี้เนาะก็อย่าให้เหมือนกันนะครับผมนะแต่ว่าให้เราจดด้วยเผื่อเราลืมนั่นเองนะ ทำการกรอกข้อมูลเสร็จกรอกรหัสผ่านเสร็จนะครับเราก็กดคำว่ายืนยันการลงทะเบียนนะครับ ซึ่งเว็บไซต์นี้สามารถที่จะโหลดแอปได้เหมือนกันนะมันจะมีแอปที่เป็น Android แล้วก็แอปที่เป็น Apple ก็คือ iOS นะครับแล้วก็ใครที่ไม่ต้องการที่จะโหลดแอปก็ไม่เป็นไรเนาะไปทำบนเว็บไซต์แบบนี้เหมือนกันก็ได้เหมือนกันเนาะหลังจากที่เราสมัครเสร็จนะก็กดคำว่าไปล็อกอินตรงนี้นะครับ ในส่วนของการล็อกอินตรงนี้มันก็จะมีนะครับก็คือให้เรากรอกเบอร์โทรศัพท์ที่เราสมัครเมื่อกี้แล้วก็นะครับกรอกรหัสผ่านที่เราทำการใส่เมื่อกี้ก็คือกรอกเมื่อกี้ครับแล้วก็เราก็กดคำว่าเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ โอเคครับทุกคนหลังจากที่ทุกคนนะทำการเข้าสู่ระบบแล้วก็จะมาอยู่ในหน้าตานี้นะก็คืออันนี้คือเป็นประกาศของแพลตฟอร์มก็คือของเว็บไซต์นะครับเขาบอกอะไรบ้างเขาบอกว่านะประโยชน์ของแพลตฟอร์มนะครับตั้งแต่วันที่ 7 พฤศจิกายนนะวันที่ 11 นะครับถึงวันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับสิ้นสุด มันก็คือว่าจะสิ้นสุดที่ผมบอกเมื่อกี้เนาะแล้วก็การถอนเงินสดก็จะไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นเนาะกดไปเนาะหลังจากที่คุณอ่านเสร็จแล้วเนาะแล้วก็อันนี้คือเป็นเกี่ยวกับข่าวสารต่างๆที่เราสามารถที่จะมาอ่านได้เนาะเราก็เลื่อนได้นะครับซ้ายขวานะ อันนี้เขาบอกว่าแบ่งปันและลงทะเบียนเพื่อรับ 1,000 บาทถอนกำไรนะครับอันนี้ก็ได้เหมือนกันอันนี้คือเราผมก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นอะไรนะผมยังไม่ทราบอันนี้เนาะ ผมรู้แค่ว่าตอนนี้ผมได้รับเงินมาประมาณ 3,000 บาทแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะกดที่เมนูฉันนะครับ ของเพื่อนๆยังไม่มีนะเพราะว่าเพื่อนๆยังไม่ได้ทำตามที่ผมบอกนะ ของผมตอนนี้มีอยู่ 3,000 บาทแล้วทุกคนนะเห็นไหมน่าจะเห็นกันทุกคนเนาะโอเค เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าบัญชีนะก็มาที่คำว่าฉันตรงนี้แหละเนาะแล้วก็ให้เรานะครับผมมากดที่คำว่าการจัดการที่อยู่นะครับตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วเขาก็จะเด้งนะครับเขาบอกว่าให้เรานั้นใส่รหัส พันธุกรรมนะรหัสผ่านธุรกรรมที่เราได้กรอกเอาไว้เมื่อกี้นะครับผมนะก็ให้เรากรอก ใส่เสร็จแล้วก็ให้เรากดคำว่าตกลงได้เลยนะครับ หลังจากที่เรานะครับกดใส่แล้วนะครับ มันก็จะเด้งมาในส่วนของที่อยู่ในการรับนั่นเองนะเราก็กดคำว่า บวกนะเพราะว่าเรายังไม่มีที่อยู่ในการจัดส่งนะกดเพิ่มเข้าไปนะครับ เว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ในการที่เรานั้นกดนะครับกด spin ในการสั่งซื้อออเดอร์นั่นเองนะแต่ว่าที่อยู่ตรงนี้ครับเราสามารถที่จะใส่ชื่อของเรานะครับ แล้วก็ภูมิภาคก็คือจังหวัด แล้วก็อันนี้คือที่อยู่โดยละเอียดนะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ ผมแนะนำนะครับให้เรานั้นใส่นะใส่ที่อยู่ของเราด้วยนะครับ ก็เราจะใส่ที่อยู่ของเราจริง ๆ ก็ได้แต่ว่าผมไม่แนะนำให้เราใส่ที่อยู่จริงของเรานะครับ ไม่แนะนำให้เราใส่ที่อยู่จริง ๆ ของเรานะครับ ให้เราใส่ชื่อของเราก็พอแล้วก็ที่อยู่อันนี้คือไม่ต้องใส่ที่อยู่จริง ๆ ของเรานะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์อันนั้นแล้วแต่เรานะแต่ผมแนะนำให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์ที่มันตรงกับเบอร์ของเราของเมื่อกี้ที่เราลงทะเบียนไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมในส่วนนี้ก็คือว่านะครับเรานะฮะ ให้เรากรอกข้อมูลเสร็จนะ อันนี้คือชื่อนะครับ ให้เรากรอกที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ใส่ชื่อของเราเป็นภาษาอังกฤษนะผมก็ใส่ชื่อของผมเนาะ เดี๋ยวผมขอ ใส่ชื่อของผมก่อนเลยแล้วกันนะครับ หลังจากที่คุณนะทำการกรอกที่อยู่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณนั้นทำการไป add ไลน์นะครับผมเพื่อรับทุน 3,000 บาทที่ผมได้รับมาเนาะก็ไลน์ ID ไลน์ที่ผมจะวางไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้คุณไป add ไลน์แล้วก็มีข้อความที่ผมใส่อยู่ในใต้รายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้ก็คุณก็ Copy รายละเอียดไปแล้วก็ส่งไปที่ไลน์ที่ผมให้ไป add ไปนะครับ แล้วก็คุณก็ไปแคปหน้าจอตรงหน้าของฉันตรงนี้นะครับผมนะแคปหน้าจอไปเพื่อจะให้เห็นนะเบอร์โทรของคุณแล้วก็รหัสการเชิญของคุณนั่นเองนะครับ แล้วก็จากนั้นก็รอนะรอให้แอดมินนั้นโอนเงินเข้ามาในส่วนของระบบของเรานะ 3,000 บาทนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราต้องทำต่อไปถ้าเราได้รับเงินต่อนะครับ ก็คือเป็นวิธีการทำงานของแอปนี้นะครับ เราก็มาเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็ให้เราเลือกนะเขาบอกว่าเป็น hot area นะครับอันนี้เลยทุกคนนะหน้าหลักนะ ก็ในส่วนนี้ก็จะมีอยู่ในส่วนของการที่ว่าเรามีเงินเท่าไหร่ในบัญชีของเรานะถ้าเรามีเงินอยู่ที่0ถึง500 บาทนะครับ เราก็กดตรงนี้ได้เลยนะ แต่ว่าถ้าเรามีเงินอยู่ที่ 500ถึง 1,000 บาท เราก็กดตรงนี้ได้เลยเนาะแต่ว่าของเรานะครับมีเงิน 3,000 บาทเนาะเราก็กดที่คำว่า power buy ตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะกดเข้าไป1ครั้งนะครับมันก็จะมาเด้งอยู่ในหน้าของการคำสั่งสั่งซื้อเนาะ ค่าคอมมิชชั่นนะครับอันนี้คือเป็นการทำงานแล้วทุกคนนะเห็นไหมผมมียอดเงินอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับวิธีการทำงานง่ายๆทุกคนนะเราแค่ เปิดคำสั่งซื้อนะครับผมนะตรงนี้เนาะ กดเข้าไปนะครับ เราสามารถที่จะกดคำสั่งซื้อนะครับทั้งหมด 40 บิลต่อวันด้วยกันนั่นเองนะ ผมก็ได้รับมาอยู่ที่ 1 บาททุกคนเห็นไหม1 บาทนะครับ ค่าคอมมิชชั่นตรงกลางนะเราได้รับไป 1 บาทนะครับเราก็กดคำว่าส่งคำสั่งซื้อนะครับผมนะเล่นแบบนี้เลยทุกคนนะ ฮะ อันนี้ทุกคนเห็นไหมเป็นที่อยู่นะผมใส่ที่อยู่ปลอมของผมนะเห็นไหมชื่อก็ไม่ใช่ชื่อของผมนะแล้วก็เบอร์โทรก็ไม่ใช่เบอร์โทรของผมนะครับแล้วก็ที่อยู่ก็ไม่ใช่เบอร์โทรของผมนะเพราะว่าผมป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับผมตรงนี้เนาะก็อยากให้ทุกคนนะที่สมัครเข้ามานะอย่าใส่ที่อยู่ ของเราที่เป็นที่อยู่จริงๆเนาะแล้วก็ชื่อก็อย่าใส่ที่อยู่ของ อย่าใส่ชื่อจริงอย่าใส่ที่อยู่จริงแล้วก็เบอร์โทรก็อย่าใส่เบอร์โทรจริงนะครับ แล้วก็นะครับสิ่งที่เราต้องทำในส่วนของการถอนเงินนั้นก็คือให้เราใส่ชื่อตามที่เป็น เลขบัญชีของเรานะเลขบัญชีธนาคารของเราแล้วก็ ในส่วนของชื่อบัญชีธนาคารก็ให้เป็นชื่อจริงเพราะว่าไม่งั้นก็เขาจะโอนเงินไม่ได้นั่นเองนะครับผมนะโอเค อันนี้ผมก็ กดคำสั่งซื้อนะผมก็ทำออเดอร์อยู่ที่2ออเดอร์นะเดี๋ยวผมจะทำนะครับให้ครบประมาณ40 บิลด้วยกันนั่นเองนะครับผมนะก็คือว่า ถ้าเราจะถอนเงินนะเราต้องทำงานให้ครบ40ออเดอร์ก่อนนั่นเองนะเราถึงจะถอนเงินได้นะครับ แล้วก็เงินที่เป็น 3,000 บาทเราจะไม่สามารถถอนเงินได้เนาะเราจะถอนเงินได้ก็ต่อเมื่อนะครับนะ ก็ต่อเมื่อนะเราทำกำไรนะครับให้เกินนะครับผมนะเกิน300 บาทเนาะ เราสามารถถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่300 บาทแล้วก็สามารถที่จะเติมเงินเข้าสู่ระบบตรงนี้ก็คือ300 บาทเช่นกันนะครับเผื่อว่าเราจะลงทุนนะครับในส่วนการลงทุนคือลงทุนครั้งละ300 บาทนะขั้นต่ำนั่นเองนะครับผมนะ โอเคผมขอทำงานให้เสร็จสิ้นก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการถอนเงินให้ดูนะครับผม ก็ในส่วนของการถอนเงินนะครับให้เรานั้นไปทำการบันทึกเกี่ยวกับข้อมูลของบัญชีของเราก่อนมาที่คำว่าฉันนะครับ แล้วก็นะครับผมให้เรานั้นนะครับมาที่คำว่า ตรงนี้ทุกคนนะ ตรงคำว่า ผมหาก่อนนะผมการผูกบัญชีธนาคารตรงนี้นะครับผมนะกดเข้าไป1ครั้ง แล้วก็ใส่รหัสพันธุกรรมของเราใส่รหัสธุรกรรมของเรานะครับ โอเคครับผมนะก็ของผมก็ใส่เรียบร้อยแล้วก็ให้เราไปกดที่เครื่องหมายบวกนะเพื่อทำการใส่นะก็ใส่ชื่อของเรานะครับที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ใส่เลือกนะครับบัญชีธนาคารที่เราจะถอนเงินนะครับผมนะแล้วก็จากนั้นก็กดบันทึกได้เลยนะครับ และในส่วนของการถอนเงินนะครับก็คือให้เรามาที่กระเป๋าเงินของฉันนะครับแล้วก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ ก็อันนี้คือเป็นรายได้ที่ผมได้รับมานะครับแต่ว่า 3,000 บาทคือไม่เกี่ยวนะแล้วก็ถอนเงินแล้วก็กดคำว่าการถอนเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เขาก็จะบอกนะครับว่าอันนี้คือเป็นชื่อของเราแล้วก็อันนี้คือเป็นกรุณากรอกข้อมูลติดต่อของเจ้าของบัญชีนะครับก็คือเป็น เบอร์โทรศัพท์น่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะตรงนี้คือเป็นเลขบัญชีเลขเบอร์โทรศัพท์เนาะแล้วก็ใส่เบอร์โทรของเราที่เป็นเบอร์ที่เรากดสมัครบัญชีอันนี้นะครับแล้วก็อันนี้คือเป็น กรุณากรอกจำนวนเงินที่ถอนนะครับเราก็ใส่จำนวนเงินที่ถอนซึ่งเขาบอกว่าจำนวนการถอนขั้นต่ำบนแพลตฟอร์มเริ่มต้นที่300 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็ถอนได้นะครับวันละ2ครั้งด้วยกันนั่นเองนะแล้วก็ตรงนี้คือน่าจะมีค่าธรรมเนียมนะครับอยู่ที่เท่าไหร่แต่ว่าวันที่7ถึงวันที่11นะถ้าเราถอนคือจะยังไม่มีค่าธรรมเนียมนั่นเองนะครับแล้วก็กดคำว่าตกลงได้เลยนะครับมันก็จะทำการถอนเงินนะครับผมนะในส่วนนี้ก็ใช้เวลา1วันนะครับในการถอนเงินนั่นเองนะครับโอเคครับอันนี้ก็คือในส่วนการถอนเงินนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆถอนเงินเสร็จก็รอนะครับผมนะอย่างที่ผมบอกนะก็รอประมาณ1วันด้วยกันเนาะเงินก็น่าจะเข้าบัญชีทุกคนนะครับอันนี้คือเป็นการทำเงินสายฟรีนะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะว่าเรานะต้องทำเงินให้เกิน 3,000 ให้เกิน300 บาทเนาะเราถึงจะถอนได้แล้วก็เงิน 3,000 บาทเนาะถ้าถึงเวลาแล้วเขาก็จะ ดึงกลับนะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะถอนเงิน 3,000 บาทที่เราได้รับมาฟรีได้นั่นเองนะฮะเพราะว่าเงิน 3,000 บาทเขาเอาไว้แค่เรานั้นทำทุนในการทำงานแค่นั้นเองนะครับโอเคก็สำหรับวิดีโอหน้าผมจะมารีวิววิธีการ เติมเงินนะวิธีการเติมเงินนะก็คือการเติมเงินก็ให้เรานำมาที่ตรงนี้นะครับ interest tissue นะครับผมตรงนี้เนาะแล้วก็วิธีการถอนเงินแล้วก็วิธีการแชร์นะครับผมก็จะมาสอนอีกวิธีหนึ่งอีกวิดีโอหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่